ส่วนนะท่านไหนมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่าเร็วกว่าก็แนะนำผมได้นะครับนะผม น้อมรับนะครับนะ จะได้เอาไปปรับปรุงผมว่าถักของผมแบบนี้ครับใช้แบบนี้แหละนะครับ ที่ผมคิดว่ามันอยู่มันแน่นหนา สุดๆแล้วสำหรับผมนะ เราดึงมาครับสอดขึ้นสอดลงเสร็จจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบนี้นะแค่จับเส้นนี้ยกขึ้นมาแล้วก็ดึงปลายเชือกสอดมา ครับ สอดยากหน่อยนะครับนะเพราะว่า เริ่มลงด้านใต้แล้วก็ แขนจะไม่ถึง ไปครับ จริงๆก็ใช้เหล็กใช่ไหมครับนะใช้ เหล็กแหย่แต่ผมอะ ไม่ถนัดเอาดีกว่า ตรงนี้เป็นรอยต่อนะต้องถ้าน้าไม่ถักอย่างนี้ มันก็ หนึ่งเลยครับไม่สวยงามสองมันก็จะเป็นจุดที่อ่อน ครับนะปลาก็จะดันจุดนี้ ดันไปดันมาเดี๋ยวแตกครับนะ เวลามันเข้าเยอะๆจริงๆอ่ะโอ้โห แรงมันพอกับแรงคนนะครับนะ บางทีมันก็อยากออกจากนี่อ่ะเราขังมันไว้อะครับ มันก็ดันสุดแรงมาดันจนหนังถลอกออกเลยเหมือนกันนะครับ ตะข่ายผมไม่มีต่อนะครับตะข่ายผมเป็นผืนเดียวผืนเดียวเลยนะครับนะ